สวัสดีครับผมเป็นคุณ caster ผมจะแคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมครั้งนี้ก็มาต่อกันกับการรับ request ของทุกท่านดีกว่าว่าวันนี้จะมี request อะไรน่าสนใจผมได้ลองอีกดูว่าตัวไหนจะทำอะไรได้บ้าง ก็มาลองดูกันเลยดีกว่าครับนะโอเคมา request นี้ขอตั้งชื่อ request ว่า Dark Peasant ปะทะนิวเคลียร์ครับผมนะเขามาบอกว่าเอ้ยพี่เราเอา Barrel Roller เนี่ยมาชนกับ Dark Peasant ดูผมก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาเจ๋งๆว่างั้นถ้าเกิดผมเอามันมาหลายๆตัวแล้วแม่งระเบิดใส่หน้า Dark Peasant แบบ หลายๆตัวเป็นตูมใหญ่อะมันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนวะ Dark Peasant จะทนได้เปล่ากับ Barrel Roller จำนวนเกือบร้อยไม่ดิร้อยเลยก็ได้มา ใส่เพลินเนี่ยก็ใส่เยอะแล้วก็ใส่ให้มันเยอะๆไปผมนะดูครับ ระเบิดไดนาไมต์นับล้านลูกปะทะ Dark Peasant ตัวเดียวศาสตร์มืด ถึงจะเป็นศาสตร์มืดยังไงแต่ไม่รู้ว่าจะทนอันนี้ได้เปล่าน่าสนใจผมนะดูซิว่า Dark Peasant จะทนได้ไหมโคตรอลังการงานสร้างโอเคมา Dark Peasant เขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขากำลังจะย่างก้าวเข้าไปในดงระเบิดนิวเคลียร์ โอ้ตูมตูมโดนเข้าไปตูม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 อู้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 หูย ตูมตูมตูม แต่ Dark Peasant บอกเสียใจกูลอยได้ <laughs> เนี่ยผมนะโอ้โหท่ามกลางดงระเบิดนิวเคลียร์ Dark Peasant เดินเฉิดฉายอยู่กลางอากาศ Dark Peasant บอกมึงลืมไปแล้วเหรอกูลอยได้ <laughs> เวรกรรมเอ้ยใช่ไหมมันลอยหลบจากทั้งไฟที่ยังติดอยู่แล้วก็ระเบิดแรงระเบิด แต่ว่าการสร้างดีไว้ เราเอาเป็นตัวอื่นบ้างดีกว่าเอ้ยพออันนี้แล้วผมชอบว่ะเอาบอส Chicken Man ดูดิว่าบอส Chicken Man มันจะทนได้ไหม ไททันกับระเบิดนิวเคลียร์ <laughs> โอเคมา ปื๊ดโอ้จะวิ่งตายหามึงโอ้ตูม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  แต่ส่วนใหญ่คือจะระเบิดแค่แถวหน้าพวกแถวหลังถ้าเกิดมาโดนไฟจากแถวหน้าก็คือมันจะระเบิดไปเอง ตอนนี้ <laughs> โหบอส Chicken Man เหมือนกับเดินอยู่ท่ามกลางดงลาวาแต่ว่าไฟรู้สึกว่ามันจะไม่แรงขนาดนั้นไง ทำซะตัวบอส Chicken Man เกรียมแต่ว่ารู้สึกไฟมันไม่ได้แรงขนาดนั้น ดูอลังการงานสร้างนะแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นผมว่า แล้วถึงอลังการงานสร้างไงระเบิดจริงๆระเบิดแค่แถวหน้าแถวหลังแค่จะติดไฟจากแถวหน้าแล้วก็ระเบิดตามมันก็ไม่โดนอยู่แล้วถึงจะมีเยอะยังไงก็ อลังการดีแต่ว่าใช้งานได้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าสุดยอดครับผมนะขอบคุณมากครับผมที่ให้ไอเดียผมมาปืนยาวเลเซอร์40ตัวปะทะ Dark Peasant มันที่ว่า Dark Peasant จะเข้าถึงตัวได้ก่อนที่ถูกสอยร่วงไหม เพราะว่าหลายท่านก็บอกอยู่ว่าปืนยาวเลเซอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แรงโคตรๆเหมือนกัน น่าสนใจผมนะโอเคมา ถ้า Dark Peasant เข้าถึงตัวได้ก็น่าจะจบเหมือนกันแต่ Dark Peasant เข้ามาอย่างรวดเร็วขึ้นนะ ปืนยาวยังไม่ยิงยังไม่ยิงยังคงไม่ยิงเข้าถึงตัวแล้วปืนยาวยังไม่ทันจะยิงเลย ยิงแล้วยิงแล้วเริ่มยิงแล้วโอ้โหยิงยิงยิงแต่พอยิงได้ก็ยิงอ๋อคือปืนยาวเลเซอร์นี่รู้สึกว่าจะยิงดันออกไปได้นิดหน่อยเนาะเวลายิงแล้วมันจะกระเด็นออกไปด้านหลังได้คล้ายๆปืน M16 สมัยก่อนยิงแล้วมันกระเด็นไปด้านหลังนิดหน่อย แต่ว่าโอ้โห Dark Peasant มาไวกว่าผมนะแต่ปืนยาวเลเซอร์นี่มันใช้เวลาในการยิงช้าไงกว่าจะยิงแต่ละนัดเนี่ย Dark Peasant ค่อยๆเล่นไปทีละตัวเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้น่าจะจบแล้ว ปืนยาวเลเซอร์แล้วก็ยิงไม่ค่อยจะโดนด้วยไหมรู้สึก หรือว่าโดนแต่ไม่ตาย Dark Peasant เลือดมันก็เยอะด้วยแหละ ปืนยาวเลเซอร์เนี่ยใช้เวลาหน่วงนานไปหน่อยเนี่ยเข้ามาถึงตัวแล้วเรียบร้อยไหม น่าจะไม่รอดแล้วผมนะดูท่า ผมอาจจะให้ Dark Peasant อยู่ใกล้ไปมั้งถ้าเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อาจต้องให้มันถอยออกไปหน่อยอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย ปิดลอยขึ้นมาตาย ขาที่ไหมขาที่ไหมยังบินเล่นอยู่ยังจะบินเล่นต่อไปวัวเข้าให้โอ้บอกไม่ตายไหม Dark Peasant ต่อยด้วยตัวเองเลยเรียบร้อยผมโอเค รอบนี้ผมให้ Dark Peasant มาอยู่สุด map ตรงนู้นเลย อ่ะมาอยู่บนภูเขานี่เลยไหม ดูที่ว่ามันจะฆ่าได้ไหมผมอยากจะเห็นมันยิงแบบให้มันอลังการเมื่อกี้แถวหน้ามันไม่ทันยิงไงเพราะว่า Dark Peasant เขาดิกตัวก่อนรอบนี้ให้อยู่ห่าง จะยิงให้ทั่วถึง ยิง ยิงเปล่า ตั้งท่าพร้อมแล้วยิงได้พร้อมกันยิงดิโหไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะคืออย่างช้า ไม่ไหวผมนะปืนยาวเลเซอร์40ตัวเอาไม่อยู่แล้วแบบเนี้ย ยิงช้าไปอ่ะกว่าจะยิงทีมันรู้สึกว่ามันต้องมีระยะด้วยมั้ง มันมีระยะอยู่ใช่มันต้องเดินไปสักพักหนึ่งปืนยาวเลเซอร์รู้สึกว่าจะยิงไม่ได้ไกลเท่ากับปืนธรรมดาผมนะ เพราะมันต้องเดินมาถ้าเกิดมันยิงเลยตั้งแต่ตอนที่มันบอสไอ้ Dark Peasant อยู่มุมนู้นน่ะก็คือมันก็ชนะได้แล้ว แต่นี่คือมันไม่ยิงอ่ะมันต้องเดินมาก่อนแปลว่ามันมีระยะที่ค่อนข้างจะไกล และเมื่อระยะเท่านั้นก็โดน Dark Peasant จัดการสรุปว่าปืนยาวเลเซอร์ฆ่า Dark Peasant ไม่ได้เลยผมนะ <laughs> พี่ครับตัวปัดกระสุนปัดไก่ได้ไหมไม่รู้ว่าผมนะอยากรู้ก็ต้องลองดูผมเตรียม projectile shield ไว้3เครื่องแล้วก็ บอสขี้ไก่ธรรมดา3ตัวดูซิว่ามันจะปัดไก่ได้ไหมโอเคมา ดูจะเป็นไงเมื่อบอสขี้ไก่เรียกไอ้ไก่ออกมา เอาไม่เรียกไก่มาว่าเอา โดนยิงตายหมด ยังไม่ทันเรียกไก่เลยเอาใหม่ไม่เอาบอสขี้ไก่แล้วเอาบอสขี้ไก่ไก่ดีกว่ามา projectile shield 3ตัวปะทะบอสขี้ไก่ไก่ไป เรียกไก่มาเร็วก่อนที่โดนยิงตายมาไก่ไปแล้วไก่ไปแล้วไก่ไปแล้วไก่กำลังเดินไปอ๋อใช่ครับมันปัดไก่ได้ผมเห็นไหมไก่นี่ไม่ได้เข้าถึงตัวเนี่ยคุณพอไก่เริ่มมานี่ปัดทิ้งเลยอ่ะโอ้โห projectile shield อะไรเครื่องนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มึงก้มทำอะไรวะ โอ้โหนี่เป็นตัวพิฆาตบอสขี้ไก่ไก่เลยเนี่ย projectile shield ผมนะไก่ไม่ได้แตะเลยอ่ะคือไก่ออกมาไม่ได้เลยอ่ะ จากนั้นพอไก่เข้ามาไม่ได้ก็ยิงบอสขี้ไก่ไก่ได้สบายอย่างนี้บอสขี้ไก่ไก่จะแพ้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับผม ขนาดมีแค่2เครื่องนะเพราะเครื่องนี้มันอยู่ๆลงไปกลิ้งทำไมไม่รู้ บอสขี้ไก่ไก่ไม่สามารถปล่อยไก่ออกมาได้ทำให้ไม่สามารถทำอะไรเอาแต่ว่า projectile shield เริ่มไปแล้วแต่ว่า projectile shield ค่อนข้างจะมีความโจมตีที่อ่อนใช่ไหม ยิงได้ค่อนข้างจะเบาอยู่ ถ้าเกิดมาใกล้ๆจริงไก่ก็น่าจะปล่อยถึงเนี่ยถ้าเกิดมาอยู่ใกล้อย่างเงี้ยไก่ออกมาก็น่าจะปัดไม่ทัน ยังยิงได้อยู่เนี่ยโหยิงเลเซอร์ใส่บอสที่ใกล้ๆอย่ามองมัน เอาไม่อยู่ผมนะแต่ว่าป้องกันไก่ได้ป้องกันไก่ได้ เป็นตัวพิฆาตบอสขี้ไก่ไก่จริงๆอ่ะ Projectile Shield ปะทะฮิลลารีคลินตันเฮ้ยผมน่าสนใจนะเพราะฮิลลารีคลินตันนี่คือมันปาอีเมลแบบรัวมากนะปาซองจดหมายรัวๆมากมันชื่อว่า Projectile Shield จะปัดทันหรือเปล่าถ้าปัดทันแล้วจะชนะได้หรือเปล่าศึกฮิลลารีคลินตันปะทะนักปัดมันจะปาจดหมายไอ้นี่บอกกูปัดทิ้งเลยมันชื่อว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะผมนะฮิลลารีน่าจะได้เปรียบเพราะมีเลือดและก็พลังโจมตีสูงกว่าแต่ว่าถ้าเกิด Projectile ปัดได้หมดแล้วยิงถึงตัวฮิลลารีนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันโอเคมา ยิงอีกเปียบโอ้โหโอ้โหไม่ได้ว่ะ ปัดไม่ได้ผมนะอ้าวเราได้รู้ความลับใหม่นะ Projectile Shield ไม่สามารถปัดจดหมายฮิลลารีได้เดี๋ยวรออีกที เนี่ย ปัดไม่ได้เลยไม่ปัดเลยด้วยใช่ Projectile Shield ไม่สามารถกันอีเมลฮิลลารีได้ อ๋ออีเมลฮิลลารีมันมีพลังอย่างนี้นี่เองกลับกันถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์ผมว่าน่าจะปัดปืนของโดนัลด์ทรัมป์ได้นะลองดูไหม
I would build a great wall, and nobody builds walls better than me.
ไม่ได้นี่ Projectile Shield ไม่สามารถกันพลังโจมตีของโดนัลด์ทรัมป์หรือฮิลลารีได้เลยเหรอ เอาแล้วผมนะนี่คือจุดอ่อนของ Projectile Shield ไม่สามารถกันพวกประธานาธิบดีได้ <laughs> นี่ผมเพิ่งรู้นะผมนึกว่าจะปัดได้แน่ๆแต่ปัดไม่ได้ครับผมนะโอเคขอบคุณไอเดียผมนะทำให้เราได้เปิดทางใหม่ Projectile Shield ปัดไม่ได้อะ ปัดแต่ว่าปัดโดนัลด์ทรัมป์ที่มีปืนคล้าย M16 ไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่เนี่ยแต่ว่า M16 นี่คือปัดได้นะ แต่ปัดปืนโดนัลด์ทรัมป์กับฮิลลารีไม่ได้อะ โอเคครับผมนี่คือความรู้ใหม่เลย ทุกตัวที่มาใหม่ปะทะซอมบี้ครับผมนะ ที่เขาพูดถึงทุกตัวที่มาใหม่ผมนึกว่าน่าจะเป็นพวกนีออนมั้งดังนั้นผมจะเอานีออนทุกตัวแต่ว่าอย่างละแค่ตัวเดียวเท่านั้นปะทะ Peasant ธรรมดาหรือว่าที่เรียกกันว่าซอมบี้100ตัวผมนะมาดูซิว่ากองทัพนีออนแค่อย่างละตัวเท่านั้นจะปะทะกองทัพซอมบี้เป็นร้อยได้หรือไม่ โอเคมาผมนะพลังแห่งแสงเลเซอร์จะใหญ่ขนาดไหนมา ซอมบี้มาเพียบผมนะดาบเลเซอร์น่าจะฆ่าได้เยอะอยู่แต่ไม่รู้จะเอาไหวเปล่าแล้วก็นี่นักดูดอวกาศ Gravity จะดูดพวกซอมบี้เข้ามาเป็นอยู่ตัวเองสักกองหนึ่งแล้วก็โอ้โหดาบแต่ว่าดาบแสงเลเซอร์คู่นี้ได้อยู่นะ ไล่ปัดเรื่อยๆเลยเฮ้ยโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ไหวนะเป็นร้อยตัวที่ฆ่าได้หมดแล้วอ่ะทั้งตัวยิงไกลแล้วก็บ็อกเซอร์โอ้โห ยิงอย่างเมามันยิงทะลุยิงเข้าไป ซอมบี้หมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว ฆ่าพวกนีออนแทบไม่ได้นะตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ไหวด้วยซ้ำปรากฏว่านีออนอยู่ได้สบายแทบไม่ตายสักตัวซอมบี้เป็นร้อยตัวตายอย่างง่ายๆเลย ไม่ได้และต้องให้ยากขึ้น เพิ่มซอมบี้เข้าไปอีก หมอน รอบนี้ขอซอมบี้เพิ่มเป็น200ตัวแล้วกันหรือจะไหวไหม200ตัวมา คอมตูนี่แหลกไปข้างหนึ่งแต่พอได้อยู่ เข้ามาแล้วผม ส่วนใหญ่แล้วพวกเครื่องยิงด้านหลังอ่ะมันยิงแรงมากโดยเฉพาะ block gun นี่ก็กวาดพื้นที่ได้เยอะเนี่ย block gun โผล่มาทีนี่โอ้โหต่อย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 ที่อยู่ข้างในวงตายหาหมด ตอนนี้ฝั่งนีออนยังไม่ใครตายตัวนะอ๋อเรียบร้อยแล้ว Tesla gun ตาย projectile shield ก็ตายแล้ว gravity ก็ตายตอนนี้ รอบนี้รู้สึกอาจจะเยอะไปก็ได้ผมนะซอมบี้ยังเหลืออยู่ในขณะที่นีออนตายไปหลายตัวแต่ว่า ชนะได้อีกแล้วมั้งเนี่ยใช่นีออนตายแค่ไม่กี่ตัว block gun ยิงได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ตัว gravity ยังคงเดินอยู่โอ้โดนยิงหลังโดนยิงหลังไม่ตายนะเมื่อกี้ไอ้หานี่ยิงหลังแต่ว่าเพื่อนดีนะไม่ฆ่าเพื่อนโอ้โห block gun โผล่ขึ้นมาฆ่าหมดเรียบร้อยผมนะ block gun โผล่มาต่อยปุ้ง พวกนีออนจัดว่าเก่งเนี่ยถ้ารับมือซอมบี้ได้แบบนี้ด้วยเผ่าตัวเองอยากแต่ตัวแค่นี้เนี่ย สุดยอดนะผมนะเก่งเก่งเก่งโอเคผมขอตัด part แต่เพียงนี้ก่อนผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปผมนะถ้าใครที่อยากดูคลิปต่อไปเร็วอย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อแล้วถ้าใครมีไอเดียน่าสนใจทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะถ้าเกิดผมสนใจจะหยิบมาทำครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเพื่อนฝูง